อ่ะ
เริ่ม
แม่ EP สุดท้ายของที่นี่ พักบ้างอีดอก4 3 4 EP แล้ว
ตอนนี้คือยมมาก
ยอมมากแต่ก็คือถ้ามาตอนเย็นๆก็คือสบายเลยนะเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่ร้อนอะไรเลย
ยมมาบาล ใช่ แต่ถ้าเกิดได้หมอนก็คือ
อ้าว หลับ
หลับแล้ว
เพราะว่าเหนื่อย เมื่อกี้ก็คือดี
เพราะว่าเมาแดด ดี ตรงนั้นก็คือดี ตรงนี้ก็คือดี ตรงนั้นก็คือดี ตรงนี้ก็คือดี
ดี
ดี
อะไรกัน
ถ้าโลกนี้
ฮึบเลือกแดกไม่ได้
EP นี้ยังไงแม่
ทีนี้เลือกแดกไม่ได้ค่ะ
อ้าวรู้ด้วยแล้วแหละว่าเรื่อง
มีอะไร
EP ที่แล้วมึงให้กูเลือกแดก
ใช
EP นี้กูต้องเลือกแดกไม่ได้
่ น่าจะเลือกไม่สะบัดเลย
เออ
นี่เราจะมาเลือกอาหารให้
ของหวาน
ของหวาน EP 4นะครับ ให้กับ คุณรถเฟียสแล้วก็คุณดีเอิร์ธนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้หนึ่งอัน ก็อีกอันหนึ่งเป็นแจงรอนที่เราซื้อไว้แล้วนะเดี๋ยวรอลูกค้าก่อนครับ เพราะว่ามีคนสั่งเยอะมากเลย แต่ก็มีหน้าท็อปปิ้งให้เลือกเยอะมาก บุฟเฟ่ต์นะครับ 49 บาท เราซื้ออันนี้เป็นหนึ่งอัน แล้วก็ไปให้สองคนนั้นกินไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ
ตอนนี้ตากล้องไปเลือกให้พวกมึงมาเรียบร้อยแล้ว
อ่ะตากล้องเลือกอะไรมา
ก็คือยังไง
เริ่มจากของหวานก่อนค่ะหยิบได้เลยน่ากินตะมุตะมิ
Feel น้ำแข็งใสบ้านเรา
โช
ไม่พูดถึงเลยร้าน
หยุดไม่ได้ให้กินอย่างเดียวเรามีท็อปปิ้งมาเพิ่มให้
อันนี้ก็คือท็อปปิ้งเยอะไม่พอหรือยังไง
แตงรอนค่ะแม่
จงหาความเข้ากับสิ่งนี้และสิ่งนี้
ไม่ตั้งแต่เราถ่ายมามีอะไรเข้ากันบ้าง
ไม่มีอะไรเข้ากันเลย
แล้วหน้าตากล้องก็คือไม่ได้มึงซื้อให้พวกกูค่ะ
ใช่ค่ะ
มึงจะทำหน้าอย่างไม่ได้ค่ะ
ใส่แค่แบบไม้เดียวก่อนเนาะเดี๋ยวแบบกินกันไม่ได้
มันคืออะไรอ่ะตัวเอง
แจงรอนเหมือนทอดมันย่าง
สัมผัสของมันก็คือทอดมันในความรู้สึกเรา
มันเป็นของดีอะไร
เป็นของดีของชลบุรี เราจะเริ่มเลย อันนี้คือต้องกินรวมกันถูกไหมน่ากินอยู่นะ อร่อย
ดีดี ดีเลย
กินเปล่าๆอร่อยนะ
แต่ชานมไต้หวันมึงเข้าอะไรกับแจงรอนกูกูถามแค่เนี้ย
ไต้หวันกับชลบุรีดูไม่ค่อยใกล้กันเลย
นั่งเครื่องบิน ATK ไหม
หมายถึงจูบอันนี้ชนะกินหรือแพ้กินหรือยังไง
ชนะเลือก
เราจะต้องชนะใช่ไหม เดี๋ยวรู้เลย เรียกว่าไง
แดกเองก่อนมา
อ่ะ
เป็นคนเสียสละ
เออเสียสละมาเยอะอยู่นะเอาดีชีวิตเนี้ย เสียสละให้อะไรประเทศชาติเราบ้าง กินดีกว่ากินเข้าทุก EP เลยปิวทุก EP ตอนเนี้ย
แล้วกูอะไม่เคยเป็นคนเข้าก่อนเลยเอียนี่พากูเข้าตลอดเลย
ดมก่อน ได้กินอยู่
มึงลองนึกภาพตามว่ามึงกำลังกินทอดมันอยู่แล้วมึงก็ดูดชานมเข้าไปเลยพร้อมกันแล้วมึงเคี้ยวพร้อมกันนั่นแหละได้เลย
ความขลังของอันเนี้ย มันดูหายไปอ่ะชานมดูขโมยอะไรไปจากอันเนี้ยไปอ่ะ
กูรู้สึกมันไม่ได้มิกกันเลยอ่ะแม่งตีกันไปหมดเลยแบบ
เออแต่มันตีกัน
มันไม่ได้เอามีความเข้ากันมันตีกัน
คือถ้าเกิดเป็นชานมเฉยๆอ่ะเราว่ามันดีมากๆเลยแต่พอมาอันเนี้ยมากินรวมกันเรารู้สึกว่า
คือแยกกันอ่ะอร่อยทั้งคู่เลยเว้ยแล้ว
ใช่
แต่นี้ไม่ได้มันไม่ได้เหม็นคาวเลยสัก
ไออีกเม็ดนึงอ่ะ
อีกเม็ดนึง
กินสิ <laughs> ไม่อ่ะ
นะพี่ครับชิมหน่อย
ดีนะ ดีดี
ใช่วะ
รสชาติไม่ดีใช่ไหม
ด
ดี
ี ดีอ่ะฮะ
หมายถึงอันเนี้ยเหรอ
อ๋อไม่อ่ะนู่นอ่ะ <laughs> เราน่าจะแบบเปลี่ยนคอนเซปต์ไหมถ้าโลกนี้เลือกเอาไม่ได้
ไม่โน้นนะ
<laughs> คนนี้กับคนนี้เอากันได้ไหม <laughs> ไม่ได้
อ้าว
มึงว่าใครลั่นไม่ใครลั่นกูเนี่ยเหมือนจะลั่นนะไอ้เนี่ยเหมือนจะใส่นะแต่ลั่นไม่หยุดเลยแม่
<laughs> ทำไมต้องด่าเราอ่ะ
อ๋อ
<laughs> อ้าวอยู่แล้ว
ถ้าโลกนี้เลือกแดกไม่ได้ คากิโกริชานมไต้หวัน กับแจงลอนแนะนำหรือไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเสียงอ่อยมาก
ไม่แนะนำ มึงมันไม่ได้อ่ะแต่ละอย่างกินเดี่ยวแม่งอร่อยทั้งคู่นะแต่ด้วยความที่แบบแจงรอนมันมีกลิ่นที่โดดเด่นของมันเฉพาะตัว
ใช
กับอี่ชานมที่มันก็มีกลิ่นนมเฉพาะกลิ่นของมันอ่ะซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นคนไม่ชอบกินนมนะแต่แบบอันเนี้ยชานมเนี้ยอร่อยนะแบบไม่ได้แบบกินนมจ๋าแต่มันด้วยความมันไม่เข้ากันจริงๆอ่ะ
ไม่แนะนำ แต่เราแนะนำ
ใช่เราแนะนำของเราเอง
Welcome Welcome ชลบุรีฟรี Wi-Fi
Welcome welcome เพชรลูเพชรคอนดอม
เออ